สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง RabbitG Podcast ช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจ โดยมีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ในหัวข้อต่างๆครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่เอ่อน่าสนใจมากเรื่องหนึ่งค่ะ คือการสร้างความสำเร็จในแบบที่ไม่ต้องป่าวประกาศ หรือที่เขาเรียกกันว่าสร้างตัวเงียบๆนี่แหละค่ะ
ครับผม
เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาลองเจาะลึก ห้า เคล็ดลับนี้ดูว่ามันทำงานยังไง แล้วมันช่วยให้เราสร้างเอ่อเรียกว่าเป็นรากฐานที่มั่นคงจากข้างในได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องเน้นภาพลักษณ์ภายนอกมากนัก
อืม น่าสนใจครับ
แก่นสำคัญที่จับได้จากวิดีโอเลยก็คือความสำเร็จที่แท้จริงอะค่ะ มันพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานไม่ใช่เสียงโห่ร้องหรือคำโฆษณา
ครับ ชัดเจนเลย
ลองมาดูกันค่ะว่า ห้า เคล็ดลับนี้มีอะไรบ้าง แล้วเราจะหยิบจับอะไรไปใช้ได้บ้าง เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
เคล็ดลับแรกนะคะ บอกไว้ชัดเจนเลยว่า อย่าพูดมาก แต่ให้ทำมากกว่าพูด เรื่องนี้ฟังดูเหมือนคำแนะนำทั่วไปนะคะ แต่ทำไมล่ะคะทำไมการพูดถึงแผนการเยอะๆ ก่อนลงมือทำจริง ถึงอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี
ครับ เรื่องนี้มีคำอธิบายในเชิงจิตวิทยาที่เอ่อน่าสนใจมากครับ คือเวลาเราพูดถึงความตั้งใจของเราออกไปให้คนอื่นฟังเนี่ย มันเหมือนการให้รางวัลกับสมองเราไปล่วงหน้าแล้ว
อ๋อ ให้รางวัลล่วงหน้าเหรอคะ
ใช่ครับ สมองจะรู้สึกดี รู้สึกแบบฟินไปก่อน มันกับว่าเราทำสำเร็จไปแล้วส่วนหนึ่ง ทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มทำเลย
ค่ะค่ะ
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ความกระหาย หรือว่าแรงผลักดันจริง ๆ ที่จะลงมือทำเนี่ย มันก็เลยลดน้อยลงไป กลายเป็นอ่าความสำเร็จปลอมๆ ที่ได้มาจากแค่คำพูด
นึกภาพออกเลยค่ะ
ครับ ลองนึกภาพสมมติเราบอกเพื่อน บอกทุกคนเลยว่า จะตื่นไปวิ่งทุกเช้า แค่พูดออกไปเนี่ย เราก็รู้สึกดีกับตัวเองแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รู้สึกมีวินัยขึ้นมาทันทีเลย
นั่นแหละครับทำทั้งที่อาจจะยังไม่เคยลุกจากเตียงไปวิ่งจริง ๆ เลยสักวัน มันเหมือนเราเอ่อหลอกสมองตัวเองนิดๆ ซึ่งพอเป็นแบบนี้การจะลงมือทำจริง ๆ ให้ได้ มันก็ยากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนสมองโดนหลอกให้พอใจไปก่อน แรงจูงใจจริง ๆ ก็เลยหดหายไปแล้ว ผลเสียที่ตามมาล่ะคะ นอกจากเรื่องที่อาจจะไม่ลงมือทำแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ นอกจากเรื่องงานไม่เดินหรือเป้าหมายไม่สำเร็จแล้วเนี่ย การพูดแต่ไม่ทำยังส่งผลเสียต่อความน่าเชื่อถือของเราในสายตาคนอื่นด้วย
อาใช่เลยค่ะ
ครับ เขาจะมองว่าเราเป็นพวกเออดีแต่พูด มีแต่ลมปาก คำสัญญาเยอะแยะ แต่ไม่มีผลงานจริงให้เห็น
ค่ะค่ะ กลายเป็นคนไม่น่าเชื่อถือไป
ใช่ครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือมันส่งผลกระทบต่อข้างในตัวเราเองด้วย มันบั่นทอนความเชื่อมั่นในตัวเองลึกๆครับ
อืม
พอเราพูดแล้วทำไม่ได้ซ้ำๆเข้า เราจะเริ่มรู้สึกผิดหวังในตัวเอง ความมั่นใจก็จะค่อยๆ หายไป หายไป
โห เท่ากับว่าเสียทั้งข้างนอกคือความน่าเชื่อถือ แล้วก็เสียทั้งข้างในคือความมั่นใจในตัวเองเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ ในทางตรงกันข้ามเลย การทำมากกว่าพูด ก็คือการเอาพลังงานทั้งหมดของเราเนี่ยไปโฟกัสที่การลงมือทำจริงๆ
ค่ะ
สมองจะไม่ถูกเบี่ยงเบนด้วยความพอใจชั่วคราวจากการพูด แต่จะเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงความรู้สึกดีๆ กับผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้จริงๆ
ค่ะค่ะ
การทำสิ่งเล็กๆสำเร็จทุกวัน อย่างเช่น วิ่งได้ครบหนึ่งรอบตามที่ตั้งใจ เก็บเงินได้จริง ร้อย บาท หรืออ่านหนังสือจบไปหนึ่งสิบหน้า อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ เล็กๆ น้อยๆ แต่ทำได้จริง
ใช่ครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่จะค่อยๆ สร้างความภูมิใจที่แท้จริง และมั่นคงจากข้างใน การกระทำซ้ำๆบ่อยๆ นี้แหละครับ ที่จะสร้างเป็นนิสัย
อ๋อ ค่ะ
และนิสัยก็จะค่อยๆ หล่อหลอมตัวตนของเรา ให้เป็นคนที่ลงมือทำจริง นอกจากนี้การลงมือทำอย่างเงียบๆ ไม่ป่าวประกาศเนี่ยยังช่วยลดแรงกดดันจากสายตาหรือความคาดหวังของคนอื่นด้วย
ลดแรงกดดัน
ครับทำให้เราไม่เครียดหรือไม่หมดไฟไปซะก่อนที่จะได้เริ่มต้นทำจริง ๆ ด้วยซ้ำครับ
น่าสนใจมากค่ะ พอพูดถึงการโฟกัสที่การกระทำก็มาถึงเคล็ดลับที่ สอง พอดีเลยค่ะ ซึ่งเน้นเรื่องการใช้เวลาเช้าให้คุ้มค่า แล้วก็มีประเด็นเสริมว่าไม่จำเป็นต้องอัปเดตบอกใครตลอดเวลาด้วยทำไมช่วงเช้าถึงสำคัญเป็นพิเศษคะ
ครับ ช่วงเช้าเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกันติดกระดุมเม็ดแรกของวันเลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ถ้าเราเริ่มดี ติดกระดุมเม็ดแรกถูก มันก็มีแนวโน้มที่ทั้งวันของเราจะดีไปด้วย เพราะส่วนใหญ่แล้วช่วงเช้าเป็นช่วงที่สมองเราค่อนข้างปลอดโปร่ง ร่างกายก็ได้พักผ่อนมาเต็มที่
ค่ะ จริงค่ะ
ลองนึกภาพเปรียบเทียบง่ายๆดูก็ได้ครับ ระหว่างการตื่นมาแล้วคว้ามือถือมาไถฟีดโซเชียลก่อนเลย เห็นชีวิตดีๆของคนอื่น แล้วก็เผลอเอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง รู้สึกแย่ตั้งแต่เช้า
อืม เป็นบ่อยเลยค่ะ
กับอีกแบบคือ ตื่นมาแล้วใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริง ๆทำอะไรที่มันเติมพลังให้เราจริง ๆ
ค่ะ มันต่างกันลิบลับเลยนะคะ การเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกแบบไหนนี่ส่งผลต่อพลังงานทั้งวันจริง ๆ เลย แล้วการใช้เวลาเช้าให้คุ้มค่าในมุมมองของวิดีโอนี้ มันคือการทำอะไรบ้างคะ
คือการเลือกทำกิจกรรมที่มันเติมพลังให้เราครับ ไม่ใช่กิจกรรมที่ดูดพลังออกไป
อ๋อ เติมพลังไม่ใช่ดูดพลัง
ครับ อาจจะเป็นอะไรก็ได้เลยที่เหมาะกับแต่ละคน อย่างเช่น ออกกำลังกายเบาๆ ให้ร่างกายสดชื่น นั่งสมาธิสักครู่ หรือเขียนบันทึกเพื่อเคลียร์ความคิด อ่านหนังสือ หรือฟังอะไรดีๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ
หรือแม้แต่แค่การนั่งจิบกาแฟเงียบๆ พร้อมกับวางแผนสิ่งเล็ก ๆ ที่เราอยากทำให้สำเร็จในวันนั้นก็ได้ครับ
อืม อืมอืม
การเริ่มต้นดีๆ แบบนี้ มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมครับ หรือว่าเป็นแรงส่งทำให้เรามีพลังใจ มีทัศนคติที่ดี พร้อมจะรับมือกับเรื่องต่างๆ ตลอดทั้งวันได้ดีขึ้น เหมือนเรากลิ้งลูกบอลลงจากเนินนะครับ ถ้าจุดเริ่มต้นมันดี มันก็จะกลิ้งต่อไปได้ง่ายขึ้น
เข้าใจเลยค่ะ สร้างโมเมนตัมให้วันนั้นๆ แล้วประเด็นเรื่องไม่ต้องอัปเดตใครล่ะคะ คือสมัยนี้เราติดโซเชียลกันเยอะมาก ทำอะไรดีๆ ก็อยากแชร์ อยากโพสต์ การเลือกที่จะไม่แชร์เนี่ย มันดีกว่ายังไงคะ ในเมื่อบางคนอาจจะมองว่าการแชร์ก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้เหมือนกัน
จุดนี้น่าสนใจมากครับ คือการเลือกที่จะไม่อัปเดตเนี่ย ไม่ใช่การเก็บตัวหรือต่อต้านสังคมนะครับ แต่มันคือการเก็บพลังงานกลับมาให้ตัวเอง
อ๋อ เก็บพลังงาน
ใช่ครับ ทำให้เราจดจ่อกับการทำเพื่อตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่ทำเพื่อยอดไลค์ ไม่ใช่ทำเพื่อสายตาคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้อิสระจากการเปรียบเทียบ ความคาดหวัง หรือแรงกดดันที่เราอาจจะเผลอสร้างขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว พอเราทำสิ่งดีๆ เพื่อตัวเองจริง ๆ แม้จะไม่มีใครเห็นเนี่ย ความมั่นใจจากข้างใน มันจะค่อยๆ เติบโตขึ้นอย่างมั่นคง จากผลงานที่เราทำสำเร็จจริง
อืม ความมั่นใจจากข้างใน
ๆ ในวิดีโอเขาเรียกว่า นี่คือพลังเงียบที่แข็งแรงที่สุดเลยครับ
โห คำนี้ดีจังค่ะ พลังเงียบที่แข็งแรงที่สุด
ครับ นอกจากนี้การไม่เปิดเผยทุกย่างก้าวของเราเนี่ยยังเหมือนการสร้างกรอบป้องกันตัวเองจากพลังงานลบๆ หรือบางทีก็เป็นความอิจฉาจากคนที่ไม่ปรารถนาดี ที่อาจจะเข้ามาบั่นทอนกำลังใจเราได้ด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันคือการรักษาโฟกัส แล้วก็รักษาพลังงานไว้กับตัวเองจริง ๆ ซึ่งก็นำมาสู่เคล็ดลับที่ สาม นะคะ ที่พูดถึงพลังของการกระทำเล็กๆ ที่สม่ำเสมอ จนสะสมเป็นผลงานใหญ่ได้ เรื่องนี้ดูเหมือนง่าย ๆนะคะ แต่ทำไมคนเรามักจะมองข้ามไปล่ะคะ
ผมคิดว่า เพราะคนเรามักจะตื่นเต้นกับเป้าหมายใหญ่ ๆ หรือความสำเร็จที่มันดูแบบก้าวกระโดดอะครับ
ใช่ค่ะ อยากเห็นผลเร็วๆ ใหญ่ ๆ
ครับ พอเห็นอะไรเล็กๆ น้อยๆ ก็เลยอาจจะมองว่ามันดูไม่สำคัญ ไม่น่าตื่นเต้นพอ แต่จริงๆ แล้วในวิดีโอเน้นมากๆ เลยครับว่าสิ่งเล็กๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอนี่แหละ คือหัวใจสำคัญของการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนการหยอดกระปุกทุกวัน วันละนิดวันละหน่อย สุดท้ายมันก็กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ โดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันลำบากเลย
มีตัวอย่างอะไรที่เห็นภาพชัดๆ อีกไหมคะสำหรับเรื่องนี้
มีเยอะเลยครับ เช่น การจัดเตียงนอนทุกเช้า อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก แต่จริง ๆ มันคือการฝึกวินัยอย่างแรกของวันเลยนะครับ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
หรือการอ่านหนังสือแค่วันละ สิบ หน้า ฟังดูไม่เยอะเลย แต่ถ้าทำทุกวัน ปีหนึ่งก็ได้ตั้ง สามพันหกร้อย กว่าหน้า เทียบเท่าหนังสือเป็น สิบ เล่มเลยนะครับ
โห เยอะมากเลยค่ะ
ความรู้ที่สะสมมันมหาศาลนะครับ หรืออย่างการเก็บเงินวันละ ห้าสิบ บาท อาจจะดูเหมือนเงินทอนธรรมดาธรรมดา แต่ สิบ ปีผ่านไป มันคือเงินเกือบ สองแสน บาทนะครับ โดยที่เราแทบไม่รู้สึกว่าต้องฝืนตัวเองเลย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
หรือแม้แต่การฝึกทักษะใหม่อะไรก็ได้ วันละแค่ ยี่สิบ นาที ทำไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอ ปีหนึ่งก็เชี่ยวชาญขึ้นเยอะมากครับ ผลลัพธ์สะสมของมันไม่เล็กเลยจริง ๆ ครับ
ในวิดีโอก็มีตัวอย่างเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากค่ะ ระหว่างคนสองคน คนแรกชื่อ A ประกาศเป้าหมายใหญ่เลยว่าจะเขียนหนังสือให้เสร็จใน หก เดือน แต่สุดท้ายกดดันตัวเองมากจนเขียนไม่ออก แล้วก็ล้มเลิกไป
ครับครับ
ส่วนอีกคนชื่อ B ไม่บอกใครเลย แค่ตั้งใจเขียนเงียบๆทุกวันวันละหน้าสองหน้า ผ่านไปไม่กี่เดือนก็มีต้นฉบับเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา แล้วสุดท้ายก็ทำสำเร็จจริง ๆ มันสะท้อนพลังของความสม่ำเสมอเล็ก ๆ นี้ได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญคือการทำสิ่งเล็กๆสำเร็จบ่อยๆ ทุกวันเนี่ย มันจะค่อยๆ โปรแกรมสมองของเราให้เชื่อว่า ฉันเป็นคนทำสำเร็จได้
อ๋อ สร้างความเชื่อมั่นให้สมอง
ครับ ความเชื่อมั่นเล็กๆ ที่มันสะสมทุกวันทุกวันนี้แหละครับ คือพลังผลักดันให้เรากล้าที่จะทำสิ่งที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นต่อไปได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วการทำแบบเงียบๆ ไม่ป่าวประกาศเนี่ย มันยังช่วยให้เราจดจ่อกับกระบวนการได้ดีขึ้นด้วย ไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการอธิบายให้ใครฟัง หรือคอยแบกรับความคาดหวังที่อาจจะหนักเกินไปสำหรับเราในตอนนั้น
อืม จริงค่ะ
แถมยังให้พื้นที่เราได้ลองผิดลองถูก ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องกลัวเสียหน้า หรือกลัวคำวิจารณ์ในตอนที่งานของเรามันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบก็ได้ครับ
ค่ะ พอเราเริ่มลงมือทำเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอแล้ว เคล็ดลับที่ สี่ ก็เข้ามาเสริมต่อเลยคือ ไม่รีบอวดผลงานแต่รอจนมันใหญ่พอทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ ในเมื่อเราอาจจะเริ่มเห็นผลลัพธ์เล็ก ๆ แล้วก็อาจจะอยากแชร์ความภูมิใจบ้าง
ครับ แนวคิดนี้เปรียบเทียบได้กับการปลูกต้นไม้ครับ
อ๋อ ปลูกต้นไม้
ครับ ตอนที่เราเพิ่งหว่านเมล็ดลงไป หรือตอนที่ต้นกล้ามันเพิ่งจะงอกขึ้นมาเล็กๆ เนี่ย ถ้าเรารีบเอาไปอวดคนอื่น คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่เห็นคุณค่า หรือมองว่ามันเล็กน้อย ไม่น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ ยังดูไม่ออกว่ามันคืออะไร
ใช่ครับ หรือที่แย่กว่านั้นคือ อาจจะมีคนหัวเราะเยาะ หรือตั้งคำถามนู่นนี่นั่น จนทำให้เราเสียกำลังใจไปได้ง่ายๆ
อืม
การรีบอวดตอนที่ผลงานของเรามันยังไม่แข็งแรงพอ มันเหมือนเราไปเปิดโอกาสให้ปัจจัยภายนอกเข้ามาทำลายความตั้งใจของเราได้ง่ายเกินไปครับ
เหมือนการปกป้องต้นอ่อนของเราจากพายุภายนอกเอาไว้ก่อน ให้เวลามันเติบโตแข็งแรงก่อนสินะคะ
ถูกต้องเลยครับ การอดทน รดน้ำพรวนดิน ทำสิ่งที่เราต้องทำไปเงียบๆ ซึ่งเป็นช่วงที่เรียกว่าการฝึกฝนที่สำคัญมากๆเลย คือต้องทำซ้ำๆ แม้จะยังไม่มีใครเห็นคุณค่าก็ตาม
ค่ะ ช่วงนี้ต้องอดทน
ครับ รอจนกระทั่งมันเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง มีร่มเงา มีดอก มีผลชัดเจน ตอนนั้นแหละครับ ที่ทุกคนจะเห็นคุณค่าของมันเองโดยที่เราอาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากเลย
ค่ะ ค่ะ
เส้นทางนี้มันมีลำดับขั้นของมันอยู่ครับ จากความตั้งใจ เริ่มลงมือฝึกฝน เรียนรู้ปรับตัว พัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันที่ผลลัพธ์มันแข็งแกร่งพอ และปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ
งั้นการรอในที่นี้ไม่ใช่การอยู่เฉยๆนะคะ แต่คือการทำงานอย่างต่อเนื่องในแต่ละขั้น แล้วช่วงที่ไม่เปิดเผยนี่เองที่สำคัญมากๆ เพราะช่วยปกป้องเราในช่วงที่ยังเปราะบาง อย่างช่วงฝึกฝนหรือปรับตัว ไม่ให้เราท้อถอยจากคำวิจารณ์หรือความคาดหวังที่อาจจะเร็วเกินไป
ใช่ครับ
ตัวอย่างนักเขียนที่เพิ่งเริ่มเขียนไม่กี่วัน แล้วรีบประกาศผลงาน กับคนที่เขียนเงียบๆเป็นปี จนมีต้นฉบับพร้อมส่ง มันเห็นความแตกต่างชัดเจนจริง ๆ ค่ะ ทั้งเรื่องความน่าเชื่อถือและผลลัพธ์สุดท้าย
เพราะฉะนั้นการรอให้ผลงานมันใหญ่พอ หรืออาจจะเรียกว่าสุกงอมคอเนี่ย จึงเป็นเหมือนกลยุทธ์อย่างหนึ่งของการสร้างตัวแบบเงียบๆครับ
ค่ะ เป็นกลยุทธ์
คุณภาพ มีความมั่นคงพอแล้ว มันจะเปล่งเสียงของมันเองออกมา คนจะมองเห็นและยอมรับในสิ่งที่มันเป็น โดยที่เราแทบต้องโฆษณาอะไรเลยครับ
ค่ะ มาถึงเคล็ดลับสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่ ห้า คือทำงานในเงาให้ดีที่สุดจนถึงวันที่แสงสว่างจับ และเดินช้าแต่ต้องมั่นคงคำว่าทำงานในเงานี่มีความหมายลึกซึ้งจังเลยนะคะ มันให้ภาพเหมือนการฝึกฝนลับๆ หรือการสร้างอะไรบางอย่างที่คนอื่นยังมองไม่เห็นอยู่
ใช่ครับ ข้อดีของการอยู่ในเงา หรือช่วงเวลาที่เราไม่ต้องเป็นจุดสนใจตามแนวคิดนี้เลยก็คืออิสระครับ
อิสระ
ครับ อิสระที่จะลองผิดลองถูก ล้มเหลว เรียนรู้ และปรับปรุง โดยไม่มีแรงกดดันจากสายตาคนภายนอก ไม่ต้องกลัวเสียงวิจารณ์ หรือคำตัดสินต่างๆ ที่อาจจะมาตัดกำลังใจเราตั้งแต่ยังไม่ทันได้แข็งแกร่งเลย
ค่ะ ค่ะ
ลองนึกภาพการปีนหอคอยสูงๆก็ได้ครับ ถ้ามีคนมุงดูอยู่ข้างล่างเต็มไปหมด ทุกครั้งที่เราพลาดหรือก้าวผิดจังหวะ คงจะรู้สึกกดดันน่าดูเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คงเกรงน่าดู
แต่ถ้าเราปีนเงียบๆคนเดียว เราจะมีสมาธิมากกว่า จดจ่อกับการก้าวแต่ละก้าว เรียนรู้จังหวะของตัวเอง และพัฒนาความแข็งแกร่งขึ้นมาจริง ๆ จากการลงมือทำนั้นๆ
แล้ววันที่แสงสว่างจับล่ะคะ มันคืออะไร คือถึงเส้นชัยแล้วหรือว่ายังไงคะ
อ่า ไม่เชิงว่าเป็นเส้นชัยซะทีเดียวนะครับ แต่มันคือวันที่ความพยายามหรือผลงานที่เราสั่งสมมาในเงานั้นๆ มันเติบโตและเปล่งประกายออกมาจนคนอื่นเริ่มสังเกตเห็น
อ๋อ คนเริ่มเห็นแล้ว
ครับ อาจจะเป็นวันที่เราปีนถึงยอดหอคอยและคนมองขึ้นมาเห็นพอดี หรือวันที่สะพานที่เราสร้างเงียบๆมานาน มันทอดข้ามไปถึงอีกฝั่งได้สำเร็จ คนถึงเพิ่งจะรู้ว่า อ้าว เรากำลังทำสิ่งนี้อยู่เหรอ
ค่ะ ค่ะ
จุดนี้เหมือนเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่เราทำมามันเกิดผลแล้ว และเราอาจจะพร้อมสำหรับบทต่อไป หรือความท้าทายที่ใหญ่ขึ้นครับ ไม่ใช่จุดสิ้นสุด
ถ้าเปรียบกับการสร้างความแข็งแกร่งภายใน มันก็เหมือนนักรบที่ฝึกวิชาดาบอยู่ในป่าลึก ไม่เคยบอกใครเลย แต่ฝึกฝนอย่างหนักทุกวัน พอถึงวันที่ต้องออกไปต่อสู้จริง ๆ ก็แสดงฝีมือออกมาได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องป่าวประกาศเลยว่าซ้อมมาหนักแค่ไหน
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้ดีมาก
การทำงานในเงาเหมือนเป็นโรงฝึกที่ปลอดภัยที่สุดของเราเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เมื่อผลลัพธ์มันปรากฏออกมา มันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย แต่มันคือหลักฐานที่ชัดเจนของความทุ่มเทและความพยายามที่เราสั่งสมมานาน อาจจะนับเป็นร้อยเป็นพันชั่วโมง โดยที่ไม่มีใครรู้เห็นเลยในช่วงเวลานั้น
ค่ะ และแนวคิดนี้ก็เชื่อมโยงกับส่วนสุดท้ายของเคล็ดลับนี้ด้วย คือเดินช้าแต่ต้องมั่นคง ทำไมถึงเน้นความมั่นคงมากกว่าความเร็วล่ะคะ
เพราะว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ นะครับ มันไม่ได้มาจากการวิ่งเร็วเพื่อแซงใคร แต่มาจากการก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุด แม้ว่าก้าวนั้นอาจจะดูช้าก็ตาม
อืม
เหมือนการก่ออิฐสร้างกำแพงครับ ทีละก้อน ทีละก้อน อาจจะดูช้า ไม่ทันใจ แต่สุดท้ายเราจะได้กำแพงที่แข็งแรงทนทาน ต่างจากการสร้างแบบฉาบฉวยที่อาจจะดูเร็ว แต่โครงสร้างไม่มั่นคง พังง่าย
ค่ะ ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
ความสม่ำเสมอจึงสำคัญกว่าความเร็วครับผม
การเดินช้าๆ แต่ไม่หยุด มันคือวินัยที่มาจากข้างในจริง ๆ เลยนะคะ ไม่ต้องพึ่งพาคำชม หรือแรงกระตุ้นจากภายนอกตลอดเวลา เป็นการยืนยันกับตัวเองว่าเรากำลังก้าวหน้าในเส้นทางของเราจริง
ใช่ครับ และประเด็นสำคัญอีกอย่างที่วิดีโอเน้นก็คือ ไม่ต้องกลัวที่จะเริ่มจากศูนย์ หรือกลัวว่าจะเดินช้ากว่าคนอื่น
ๆ ค่ะ
เพราะทุกคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม ต่างก็คือเริ่มจากจุดนั้นเหมือนกันทั้งนั้นครับ
จริงค่ะ
สิ่งที่น่าเสียดายกว่าการเดินช้า คือการไม่กล้าที่จะเริ่มเดินเลยต่างหาก เพราะถ้าเราไม่เริ่มก้าวแรก วันข้างหน้าเราก็จะยังอยู่ที่เดิม ไม่ได้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ พอฟังครบทั้ง ห้า เคล็ดลับแล้วเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปแล้วหัวใจสำคัญของการพูดคุยจากเนื้อหาวันนี้ ก็คือการเปลี่ยนโฟกัสจากการแสวงหาการยอมรับจากภายนอก หรือการป่าวประกาศความตั้งใจ มาสู่การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและเงียบเชียบแทน
ครับผม
ความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืน มันก่อตัวขึ้นจากการทำงานหนักเบื้องหลังในช่วงเวลาที่เราอาจจะยังอยู่ในเงาไม่มีใครเห็นนี่เอง
ใช่ครับ ผลลัพธ์ที่มั่นคงและแข็งแกร่งพอต่างหาก ที่จะทำหน้าที่สื่อสารคุณค่าของมันออกมาได้ดังที่สุด
ค่ะ
มีประโยคนึงจากในวิดีโอที่ผมคิดว่าสรุปได้ดีมากๆครับ เขาบอกประมาณว่า ความสำเร็จที่แท้จริงมันไม่ได้เกิดขึ้นตอนแสงสว่างจับ แต่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เรายังอยู่ในเงา แล้วไม่ยอมเลิกทำ
โห ชอบประโยคนี้จังเลยค่ะ
ครับ คือเราทำทุกวันฝึกฝนทุกวันเติบโตขึ้นทุกวันอยู่แล้ว เพียงแต่โลกภายนอกอาจจะเพิ่งมาสังเกตเห็นในวันที่ผลงานนั้นมันใหญ่ และชัดเจนพอแล้วเท่านั้นเอง
เป็นมุมมองที่ทรงพลังมาก ๆ ค่ะ สำหรับผู้ฟังนะคะที่อาจจะกำลังสร้างอะไรบางอย่างอยู่ หรือกำลังเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ ลองนำหลักการเหล่านี้ไปขบคิดดูนะคะ ว่าจะปรับใช้กับการเดินทางหรือเป้าหมายในแบบของตัวเองได้อย่างไรบ้าง
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ทุกอย่าง แต่ขอให้ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และมั่นคงก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ
หากท่านผู้ชมมีข้อแนะนำเสนอแนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวในการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจในทุกๆวันครับ